สวัสดีค่ะสาวๆวันนี้นะคะ ทางเพจของเราก็จะมีเกมมาให้เล่นชื่อเกมคำต้องห้าม
ก็คือห้ามพูดคำที่อยู่บน
หัวตัวเองนั่นเองแต่เราสามารถมองหัวของเพื่อนได้แล้วก็นั่งขำกันไปได้แต่ห้ามดูหัวของตัวเองนะคะเผลอพูดชื่อคำที่อยู่บนหัวตัวเองแล้วก็จะตกรอบทันที
หัวของตัวเองใช่ครับ แล้วคนที่ชนะได้อะไร
เกมนี้คนที่ชนะก็จะได้รางวัลที่ 1 ได้ 1,000 รางวัลที่ 2 ได้ 500 แล้วก็รางวัลที่ 3 4 ได้มะนาวไปค่ะ คนละอึก2อึก3อึกนะคะ เราจะเล่นด้วยกันทั้งหมด 5 รอบ แล้วก็จะนับแต้มกันนะคะ ใครเป็นผู้โชคดีก็ไปเริ่มกันเลย
มึงชอบเจ้าบ่าวแบบไหน
โอ้เป็นคนก็พอละ
ทำไมต้องใส่ชุดสีขาวด้วยทำไม
เพราะว่าไม่ชอบสีดำ
อ๋อไม่ชอบสีดำ
มึงตอบไม่ตรงกับด่ามันเนี่ย
เออตอบไม่ตรงคำถามเนี่ย
เอ้าไม่ชอบ
อยากให้ใครให้ดอกไม้
คุณโดชินิจิ ไม่มีแน่ละมาต่อไปบางตอบอ่ะถามบาง
วาง
โอ้โหกูชิบหายแล้ว
วันนี้บางเป็นยังไงบ้าง
ปกติ
แบบอาการเป็นยังไงปกติยังไง
เออปกติ
ไม่มีพริกไทย
ได้กินมะนาวสี่คนละ เออทำ
หิวข้าวไหม ปกติ
อย่าตอบแต่ปกติดิ ตอบไม่ตรงตอบไม่ตรง
ต้องลองต้องต้องกระโดด
ไอ้นะ
เขาจ่ายไปแล้วเขาจ่าย
จ่ายก็ดี
ดูสงสารคนแรกแน่เลย
วันนี้พี่เป็นยังไงบ้างคะ
อร่อยไหม
เอาเลยเอาเลย โอเค
ก็ไม่นะ
ถ่ายเสร็จไปไหนกันต่อ
กลับบ้านกลับบ้านสิกลับบ้านทำไมอ่ะ
Very good ช่วงนี้เมย์ชอบอะไรพิเศษป่ะ
สองแล้ว
ก็เมย์เนาะโอเค
เมย์เคยใช้ล็อกเกอร์โรงเรียนไหม
ไม่
ถ้าเป็นชุดในวันแต่งงานอ่ะอยากได้ชุดแบบประมาณไหนดีไซน์ประมาณไหนอันนี้แบบซีเรียสเลย อันนี้ถามแบบซีเรียสไม่เกี่ยวกับเกม
พอถามแบบซีเรียสมันก็ต้องคิดไง
ไม่มันไม่เกี่ยวกับเกมถามแบบซีเรียส
อ๋อถามแบบซีเรียสเลยใช่ป่ะ ขอแค่ สวยก็พอแล้ว
นี่แหละคำถามฆ่าเพื่อน ต่อไปเลยค่ะ
ฟังดูตาปืนแล้วเป็นไงบ้าง
ปกติ
ปกติแล้วเหรอ
ปกติ
ก็ ช่วงนี้เหรอก็เป็นคนธรรมดาที่ตีลังกากินถาดไข่ไว้
โอ้สุดยอดเลย
เก่งเกิน
ว่าแต่เมย์ขอบคุณงานวันนี้หน่อยที่เขาเชิญเรามา ขอบคุณแบบเขามีสปอนเซอร์เป็นทางการเลยคนนั้นสิเกี่ยวหลายๆนะคะ
ขอบคุณเป็นทางการ เกี่ยวกับอะไร
ไม่เกี่ยวอะไรเออ
อยากรู้แบบเกี่ยวกับอะไรยังไงฝากเพจฝากเพจฝากเพจก่อน
เออฝากเพจฝากเพจ
ฝากเพจเมลี่จังด้วยนะคะ
ไม่รับสปอนเซอร์เลยสักนิดเดียว
แต่ก็ ของน้อง
จ๊อกจ๊อก
หิวอันนี้ซีเรียสหิว
สู้ๆ
หิว
หิวแค่หิวเลยเหรอหิวอะไร
ใช่
เดี๋ยวคำจะหลุดแล้วครับคำจะหลุดแล้ว
ฮึบ
หิวกินข้าว
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราจะทายคำนะอ่ะเดี๋ยวเริ่มจาก MOOPING ครับคำบนหัวคำอะไรครับ
คิดว่าคำบนหัวคือคำอะไร
เดี๋ยวขอวิเคราะห์ก่อนเขาชอบถามเกี่ยวกับแฟนชุดนู่นชุดนี่แบบเดรสขาวหนูเดาว่าเจ้าสาวไม่รู้ใช่ไหมอ้าวจริงเหรอ
ถูกครับผมจริง
อีกหนึ่งคะแนน ต่อไปบางจีจ้า
เห็นคำถามบอกเป็นไงบ้างสบายดีใช่ไหม
อะไร
คำนั้นคือ
คำว่า
สบายดี
ก็คือตกรอบอ่ะ
เอาไม่ได้คะแนน
ก็ได้คะแนนก็ต่อไป
อ๋อไม่ได้คะแนน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ผิดด้วยจบ
สะสมคะแนนใครเยอะสุด
ต่อไปค่ะนอคอคำบนหัวของเจ้าคืออะไรจ๊ะ
หิวข้าว
ข้าวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้
โอ้ ค่ะสาวน้อยของเรา
เห็นภาพให้ขอบคุณกันไม่รู้จะเป็นคำว่ากุญแจมือหรือเปล่า
เอ้าทำไมเก่งกันจังวะ
ไม่ยากหรอเลย
แต่อันนี้ก็จะเป็นรอบที่ 3 แล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยดีกว่า ไปเลย
5 นาทีจับเวลา
จับเวลา
สวยเนาะ
อะไรอ่ะ
ไม่หิวเลย
หิวอะไร
อยู่ชั่วโมง
ก็เกลียด
เขาเกี่ยว
พักเพลงหน่อยดิอีกรอบนึง
มันต้องมีอะไรสักอย่าง
พูดเยอะสุดเขา
เป็น introvert
เป็นแบบสองอยากกินโรตี
แล้วอยากกินอะไรอีกเนี่ย
ข้าวเกรี๊ยว
ข้าวเกรี๊ยวเหรอ เอ๊ะที่นี่ใครสวยสุด ชี้ ชี้
คนข้าง
อ๋อ พี่ว่าหนูสวยไหมคะ
นิดนึง
จริงเนาะ เนาะ
อย่าคำเยอะเดี๋ยวได้กินน้ำหนัก
โอชิใครเป็นพิเศษไหมคะ
น้ำตาล
ไหนอะ ภูเขา
มันจะเสีย
เอ๊ะ
อันนี้บังตาป่ะ
ขยับ
มันเป็นยังไง
บังไหม
โอ้ย
ถามอะไรดี
ตอนเช้ากินอะไรมากันอ่ะได้กินข้าวมาไหม
ไม่
เอาละยังไม่กินข้าวเลย
หิวไหมอ่ะ
ไม่
แต่ข้างล่างมันมีร้านข้าวเหนียวหมูปิ้งอยู่มีใครเอาไหม มันมีอยู่นะ
เอาไหม
หนู
เอาไหม
ถือให้
ขนมไข่มุก
มันไม่แซ่บ
ลาบ
ลาบหิวอ่ะกับขนมจีนเนาะ
ครับ
อ้าว
เล็บแผล
หมูปิ้งครับทำอะไรครับผม
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวถูกครับ
โอ้ย
ว่างไปถาม
น้ำมะนาวรออยู่
ทั้งทำอะไรครับผม
มีพยางค์เดียว
ใช่
พยางค์เดียวกินเหรอ
ไม่ใช่
คำว่าอะไรอ่ะใช่อ๋อ
มันเป็นคำที่พูดง่ายนะไม่พูดเลยอ่ะ
ชานมอ้าว
ไม่ใช่ แล้วถามว่าหมูปิ้งได้1คะแนนไหมครับรอบนี้
คนเดียวโดด
เดี๋ยวเรามาสรุปคะแนนกันก่อนนะครับหมูปิ้งได้ไปทั้งหมด3คะแนนตอนนี้ยังเป็นไข่ต้มอยู่นะครับก็คือยังไม่ได้คะแนนเลย ของน้ำค้างอยู่ที่1คะแนนนะครับแล้วก็ของเมเมอยู่ที่1นะ
เตรียมชิงใคร
คนละครึ่งช็อตด้วยกัน
เดี๋ยวให้ทีมงานไปเปลี่ยนป้ายนะคะแล้วพบกันอีกรอบที่4
จะบอกว่าเป็นครั้งแรกที่ชนะเกม ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเกมใช้สมองหรือไม่ใช้สมองแบบว่าอภับจริงเศร้า
ไม่เอานะสงสาร
มีอุกไหม
มา ใกล้เหรอ
เฮ้ยมึงแค่มะนาวไม่เป็นไรหรอก
อยากกินมะนาวกันก็ได้พูดภาษาอังกฤษก็ได้นะ
Okay, so if we speak English, so we don't have to speak Thai and we will don't know the words.
โอเค
เอาปะ
No.
ต้นไม้สวย
Very good มหานคร
อมรรัตนโกสินทร์
จำไม่ได้ โอ้
อะไรนะ
อะไร
เหลือ2คนอ่ะมึงแกล้งกันเลย
30 วิสุดท้ายครับ
แกล้งกันเลย2คนเนี่ยเอาต่อให้ตายสักคนนึง
แล้ว2คะแนนด้วย2คะแนน
ทำแต้ม
เดี๋ยวนะ20 วิเอาพูดเลยก็ได้พูดไปเรื่อยเลยฆ่าตัวเองก็ได้
จบแล้ว
เวลาครับ
บางครับคำบนหัวคือคำอะไรครับผม
แก๊ปเหรอ
ไม่ใช่
ไหน ไม่เป็นคนไม่พูดคำว่าไหนเลยอ่ะ
โอ้ปิ้งได้ไปทั้งหมดอยู่3คะแนนนะครับส่วนบางก็อยู่ที่0นะไข่ต้ม นะครับได้ไป1คะแนนนะครับส่วนเอเมก็1คะแนนนะครับซึ่งเกมนี้นะผมปิ้งชนะไปนะครับเกมต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่นคำต้องเชื่อมกันนะครับก็มีใครหลายๆคนก็ซ้อมกันมาแล้วเนาะโอเคจะเริ่มจากที่บางก่อนนะครับเดี๋ยวบางเราขอคำนาม1คำ
โทรศัพท์ สายชาร์จ
ไอโฟน
Wi-Fi
Android หูฟัง
ตายเถอะ
ตาย
ไม้
ใบหญ้า กระถาง
ดิน
น้ำ ปุ๋ย
ตายครับผม ก็บังกับเมเมนะครับได้ไปคนละหนึ่งคะแนนก่อนนะครับ
เอ
ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นกันที่บังนะครับบังครับขอคำนามหนึ่งคำครับ
มะนาวส้ม ปะปายามะละกอ ต้องมาเหมือนกัน
เออใช่มาไปแล้วใช่ไหม
ตาย
ตายครับผมเมเมตายก็บังก็ได้ไปหนึ่งคะแนน
ต่อครับ
เขามาแล้วเขามาแล้ว
challenge
น้ำค้างครับขอคำนามหนึ่งคำครับ
ไส้ติ่ง
เครื่องใน
กระเพาะลำไส้
ตา
challenge ค่ะ challenge ค่ะ
challenge ครับยังไงนะ
challenge เพราะว่าไม่ไส้ติ่งอันนี้ลำไส้
challenge กับใครผม
นี่ไงไง
อ๋อเม เม
คำนามคำแรกคือไส้ติ่งและตอนเนี้ยคือลำไส้คำว่าไส้มันเหมือนกัน
มันเหมือนกัน
มันมา
เพราะฉะนั้นเลยตาย
ตายโอเคคำนามหนึ่งคำ
ใช่ไหม
ปลาโลมา
สัตว์
ฉลาม
บุ้ง
แปลง
ตายครับ ก็
มันเสียงร้องไม่ใช่คำนาม
ถ้ามันเสียงรอครับไม่ใช่คำนามนะครับก็หมูปิ้งกับน้ำค้างครับก็จะได้ไปอีกคนละหนึ่งคะแนน
เรามีคะแนนแรกแล้ว
ตอนนี้คะแนนบาง3ครับเมีย1หมูปิ้ง1น้ำค้าง1
โอเคก็เดี๋ยวเริ่มที่น้ำค้างนะครับน้ำค้างครับขอคำนามหนึ่งคำ
ไหน
วัด
สถานที่
ทำบุญ
พระ
ตักบาตร
ปาบ
แม่ชี
โบสถ์
อุโบสถ มันคืออะไรอะ
ตายครับก็ได้ไปอีกหนึ่งคะแนนนะครับตอนนี้เมย์ครับขอคำนามหนึ่งคำครับ
ก้อนเมฆ
ท้องฟ้า
นก
ฝน สายรุ้ง
อากาศ
ออกซิเจน
คึ้ม
ตาย ตายไปแล้ว
ตู้เสื้อผ้า
ไม้
ม่าน
ประตู
มานไปแล้ว
มาไปแล้ววิ่งตายก็บังกับน้ำค้างครับได้ไปอีกคนละหนึ่งคะแนนนะครับ
แอร์
ปรับอากาศ
จวด
เครื่องบิน
บังตาย โอเคครับน้ำค้างก็ได้ไปอีกหนึ่งคะแนนนะครับรอบนี้
ครับ เดือดคะแนนครับบาง4น้ำค้าง4เมย์1หMOOPING 1ครับ
รอบสุดท้ายนะครับใครตายคนแรกเลยเมย์ใช่ไหมเดี๋ยวเมย์ครับขอคำนามหนึ่งคำครับ
ดอกไม้
แจกัน
ต้นไม้
ไม่ได้ครับวิ่งตายครับ
ท่าอากาศยาน
จวดกระเป๋าเดินทาง
ผู้โดยสาร
เรลเวย์ ผ้าห่ม
หมอน
ถาดอาหาร
แบงค์เควต
ความปลอดภัยโทรศัพท์
สายชาร์จ
หอบังคับการบินหูฟัง
ลำโพง
บางตายครับผมเกินไปนะครับก็เมเมกับน้ำค้างครับก็ได้หนึ่งคะแนนนะครับ
มันกดดันนี่
ตั้งสติดีๆครับตั้งสติดีๆครับสองคนนี้นะเดี๋ยวเริ่มที่เมเมนะครับเดี๋ยวเมเมครับขอคำนามหนึ่งคำ
โต๊ะ
เก้าอี้
ขา
มือ
ท้อง
จมูก
ตา
ปาก
ฟัน
ร่างกาย
หู
คิ้ว
ผม
เล็บ
ยา
ยาคืออะไรอ่ะ
challenge ได้นะ challenge ได้นะ
ยาคืออะไรอ่ะ
challenge อ่ะยาทาเล็บอ๋อนี่คือยาทาเล็บแล้วมันเกี่ยวยังไงฮะอธิบายหน่อยครับ
ก็ยาทาเล็บมันต้องอยู่กับเล็บมันต้องเอามาทาเล็บ
แล้วทำไม แล้วทำไมไม่บอกว่ายาทาเล็บแล้วบอกยาทำไม
ต้องบอกว่ายาทาเล็บ
อันนั้นมันคือยาที่แบบยาที่แบบจะกินหรือเปล่า
ยาฟาร์มาซี
ยาปฏิชีวนะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออันพูดเราเล็บตายนะ
อ๋อ
อ้าวแล้วพูดยาทำไมอ่ะก็พูดยาอีกแล้วทำไมพูดยาทาเล็บอ่ะ
เดี๋ยวเรามาโหวตกัน
ไหนอยู่ฝั่งไหนครับ
เดี๋ยวเรามาโหวตกันเดี๋ยวเรามาโหวตกันครับคำว่ายาเดี๋ยวเรามาโหวตกันครับคำว่ายานะครับแต่ว่ายกเว้นเมย์กับน้ำค้างที่
อยู่ฝั่งไหนครับ
challenge กันนะครับเดี๋ยวสองคนนี้โหวตนะครับคำว่ายานะมันเชื่อมกันหรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวโหวตครับผม1
อยู่ข้างใคร
2 3โหวตครับเชื่อมไหมครับ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อมนะครับก็ตายไปนะครับผมซึ่งน้ำค้างก็ได้คะแนน challenge ไปแล้วก็บวกกับชนะไปอีกนะครับผมเป็น2คะแนนนะครับรอบนี้
เย้ มาว่า
หนึ่งเป็นน้ำค้างครับ
เย้
ที่สองปังกับMOOPINGครับ4คะแนนนะ
เฮ้ยเท่ากันเฮ้ย
ครับไปด้วยเอครับ 2คะแนน
แบ่งกันกินมะนาว
แม่น้องสาวน่าสงสารที่สุด
เอต้องไปทำคะแนน
เกมหน้า
เกมต่อไปค่ะเดี๋ยวเราจะมีเกมสุดท้ายนะคะชื่อเกมอะไรคะผู้ช่วย
สุดท้ายต้องไปทำให้เขาหัวเราะให้ได้
ขำ
นะครับ
ไปกันต่อเลยค่ะ เกมนี้นะคะชื่อเกมว่า
ไว
อย่าขำ
3 2 1
บ้านทำหน้าไงครับมองตาเข้าใกล้ได้
ตายดีกว่า
โอเคครับผู้ชนะคือMOOPING
ครับแรงหมู
เย
นะครับ
ปิ้งครับ
้
เดี๋ยวเชิญคู่ต่อไปเลยครับผม
เมย์ชนะเมย์แบบ
ตากันครับ มองตากันครับ
เหมือนเก็บกดอะ
สบตากันครับสบตากัน แบบนี้ปิดตาได้ครับ
เฮ้ยเปล่าไม่มีอะไร
เอาท่าทางเลยครับเล่นเบอร์ใหญ่กว่าเดิมได้ครับถ้าแบบเขายังไม่กัน
ถ้ายังไม่นี่เดี๋ยวเราเรียกตัวช่วยครับตัวช่วยนี่นะMOOPING นะ
มีตัวช่วย
นี่ตัวช่วยนี่นะนี่ตรงนี้
แค่มานั่งเฉยๆก็ได้
มายืนเป็นกรรมการนะ
ช่วยทำหน้าตาให้เพื่อนแบบ รอ
รอบนี้นะคะจะปะทะกันระหว่างผู้แพ้และผู้แพ้ใช่ไหม
3 2 1
เริ่ม
เคยดูคลิปนี้กันปะที่ประกวดร้องเพลงอ่ะ
ดูอย่างนี้
ต่อไปค่ะรอบนี้นะคะก็จะเป็นระหว่างผู้ชนะและผู้ชนะก็คือMOOPINGและน้องเมเมนั่นเองพร้อมแล้ว
3 2 1
ไปกันเลย
เอาไป
คิดดู
นั่งดูนั่งดูนั่งดู
โอ้ย
ไม่ง่ายนะไม่ตกนะ ไม่อะไร
เอ้า
MOOPING ไปแล้ว
ไปแล้วMOOPING
ขับไม่ได้
ตุยไปหนึ่ง
ตรงมาก็แบบฮึบแล้วแต่ว่าชน
เรียบร้อย เกมนี้นะคะก็จะเป็นเกมสุดท้ายในการเล่นรวมกันก็คือชื่อเกมภาษาเทพก็คือพูดอะไรเลื่อยเปื่อยไร้สาระหรือพูดอะไรไม่มีภาษาไม่มีหลักการพูดอะไรไปเรื่อยแล้วก็เกิดใครหัวเราะคนแรกก็คือตกรอบนั่นเอง พร้อมไหมคะ หรือจะเล่าอะไรบ้าบอก็ได้
เริ่ม
ไปกันเลย
บ้าง ไปครับ
เอาไปอ่ะเอาเหรอเอาอย่าพูดดิ กระโดด
ไม่รู้ทำอะไรอ่ะชอบดูดาวมากเลยนะ
ดาวอะไรดาว
เราหาเรื่องไม่กลับเข้าบาลี ไม่รู้ไม่รู้อะไร
ไม่น่าอย่างมันพูดตลกนะ
คนไหนลงไป
สวัสดีมีลูกแมวมาตัวเดียวรวมประเทศไทยรวม ไทยรวม มา ร้องเพลงภาษาอังกฤษไม่เป็นแต่ร้องคุยเป็นนะคะ
แล้วมันไม่ทำไง
เราจะตัดสินกันเลยดิ
ขอดีกว่าของเยอะสุด
ต่อยังไง
พูดเยอะสุด
อ้าวยังนั่งนี่กันหรอ
ขำได้ก็เอาใหญ่เลยนะครับ ไม่ขำเท่าไหร่มือเปียกแล้วมือขำแทนมากเลย
นูนนูนนู
บางคนที่วัดเก่งมากเลยนะคะแต่บางทีวัดก็ไม่แน่ใจ
นูนนูนนู
ตัดสินกันด้วยเกมนี้แหละห้ามกระพริบตา
โอ้โห
ตาให้แบบหลับตาทำอะไรกันนะแล้วก็ คันกันไม่ต้องนะระยะตาครับใครกระพริบตาคนแรก ตกรอบ
หนูเลยหนูแสบตามากตอนนี้
ช่วยกันดูเลยนะครับ
นะตกไปแล้วหนึ่ง
ตานานไม่ได้อะแสบตา
อันนี้ง่าย
สอง
นิ่ง
เอา
นี่นะ
จริงเหรอ
ใช่
ดีกว่า
คนที่ได้คะแนนเป็นอันดับหนึ่ง NAM.KHANG ครับ
ได้แก่ว้าวกี่คะแนนจ๊ะ
9 คะแนน
ว้าว
คนที่สอง MOOPING
ว่าไปแล้ว
ทั้งหมด6 คะแนน
และคนที่3 4ก็ไม่ก็รางวัลก็คือน้ำมะนาวหยดใส่ปากนะจ๊ะ
คนที่สามก็คือมีเมย์ได้5 คะแนนครับส่วนสุดท้ายก็คือบังได้4 คะแนนครับผม
For you บริบัง
มาแล้วดกตามเลยได้ไหม
หนึ่งสอง
2 3 4 5
ลอยเปล่าบังแซ่บบ่
ร้อยไหม
โอเคครบแล้ว ต่อไป 4
น้ำลายสอมาก
2
1 2 3 4 5 6 7
เอา หิวนะ
อร่อยเฉยอร่อยไหม
อร่อย เอาและเกมนี้ก็จบไปแล้วนะคะเดี๋ยวผู้ที่ได้รับรางวัลจะโอนเงินไปให้ทีหลังนะจ๊ะเย้